อยากทานขนมจีนน้ำยานะคะ เลยสั่งขนมจีนน้ำยาจากร้านหลากหลายแซลมอนมา นี่เลยค่ะ จะบอกว่า โอ้โห เขาจะมีทั้งน้ำยาปลาแซลมอนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แกงไตปลา แกงไตปลาแซลมอนนะคะ จะบอกว่าปลาแซลมอนเป็นชิ้นโตมากๆเลยทีเดียว แกงไตปลาก็แซลมอนแบบ น่ากินมากๆ อดใจไม่ไหวแล้วอะ กินเลยแล้วกัน ขอชิมตัวน้ำยาก่อนเลย คือมันเข้มข้นมากอะค่ะ เข้มข้นสุดๆ ห้ามกลืนน้ำลายนะ แต่จะบอกว่ามันเข้มข้นมากๆ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะ อันนี้เผ็ดจริงๆ แซลมอนชิ้นแบบว่าใหญ่มากๆ ใหญ่มากมาย คือร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าทำขายแบบว่า ให้เครื่องแน่นมากเลยจริงๆค่ะ อร่อยอ่ะ กินไหม กินไหม เอาไหม โอเค เดี๋ยวกินต่อนะ แต่จะบอกว่าอันนี้ค่ะ หนึ่งเซตจะเป็นแบบนี้นะ ขนมจีนเยอะมากเลยอ่ะ นะ มีทั้งขนมจีน มีผัก แล้วก็มีน้ำยาชุด จะเป็นเซต จะเป็นแบบนี้เลย ยังไงก็ ฝากร้านนี้ด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านหลากหลายแซลมอนนะคะ